ได้แล้ว อะไรแม่สลิดใหญ่ เอาใส่ด้วยนี่ ไม่ใช่พงาบพงาบ ดีเด้ เขาจับโอ้โหแบบ ผมเห็นแล้วผมก็กลัว ตกปลายามเย็นกันอีกแล้วครับสำหรับบ้าน บนระเบียงบ้านริมน้ำครับ วันนี้แม่เขามาตกด้วย นั่งสบายๆกินลมชมวิวครับน้ำกำลังขึ้น คลื่นซับซ่าซับซ่าครับ ตกปลาให้ FC ทางบ้านได้ดูกันนะครับ ชีวิตคนริมน้ำอยู่กันยังไงนะครับสบายๆครับกับข้าวเรา ไม่ต้องซื้อนี่คือตลาดสดของเรานะครับ สดๆนี่ดิ้นกระเดียวเนี่ยโดนนิ้วแล้วมึงจะรู้สึก ภาพบรรยากาศบนระเบียงบ้านของเรานะครับ นี่ เราจะขึ้นไว้นะครับ บรรยากาศ ยามเย็นๆนะครับ ส่วนไอ้เจ้าอ้วนก็หลับปุ๋ย ไอ้เจ้าอ้วน นอนสบาย สบายเหมือนแมวเลยมึงอ่ะ ได้ไหม โดนปะ เป็นเหยื่อหมึกกับกุ้งครับ ทะเลน้ำกำลังขึ้นนะครับ กำลังจะท่วมโขดนะครับแต่ตามร่องก็ตกได้แล้วนะครับระเบียงบ้านเรา ต้องใช้ความอดทนสักหน่อยนะครับ นั่งตากลมชมวิวครับมองดูทะเลดูเรือ นะครับบรรยากาศ นะฝั่งโน้นก็เขากำลังบำรุงซ่อมแซม ยืดต่อ เพื่อไว้รองรับลูกค้าเหมือนกันนะครับ ลงเสาใหม่ ครับยื่นออกมาต่อลงมาชายเล รอชมผลงานกันต่อไปครับว่าจะเป็นแบบไหน ส่วนของเราก็ได้นั่งตกได้ ที่แม่ก็นั่งตกอยู่ตรงนี้ นะครับนั่ง สบายไป น้ำกำลังขึ้นครับ ว่างๆแม่บ้านผมก็จะชอบมานั่งตกนี่ครับ ตก กว่าจะค่ำกว่าจะมืดจะค่ำไม่ได้ไปไหนก็นั่งตกปลาอยู่ระเบียงบ้านนี่แหละครับ นะครับส่วนด้านนอกก็จะเป็นโรงเก็บอวนของเรานะครับทางที่ลงมาก็ อยู่ประมาณนี้ครับ เวลาลูกน้องมารวมกันคนมันเยอะครับช่วงนี้ออกเรือไปแล้วนะครับ ก็ขอบคุณ FC ทางบ้านนะครับทุกท่านที่อยากจะมาร่วมตกปลาตรงนี้เป็นหลังคานะครับฝนตกก็ไม่เปียกครับ ตรงนี้เดี๋ยวผมก็จะมุงหลังคาเหมือนกันช่วงว่างๆเดี๋ยว ค่อยมุงนะครับตอนนี้ใช้สแลม ไปก่อนนะครับหางบก่อนหางบก่อน นะครับแม่บ้านเขาตก นะครับชอบจริงๆเลย ไม่ให้ตกก็ตกเหมือนเดิม ก็ไม่รู้จะทำอะไรกันครับนั่งลมพัดเย็นๆตากอากาศเย็นๆบนระเบียงบ้าน เดี๋ยวผมก็จะไปนอนเล่นพักผ่อนตรงนู้น ส่วนเจ้าอ้วนหลับแล้วหลับอีกนะครับ โดน สลิดป่ะ หลุด ไปแล้วครับ ไม่เป็นไรหรอก น้ำกำลังขึ้น ครับ บรรยากาศทะเลช่องแสมสารนะครับตอนนี้เราอยู่บนระเบียงบ้านนะครับ เรือจอดกันหลายลำนะครับบรรยากาศ ฤดูเข้าช่วงฤดู มรสุมก็อยู่ประมาณนี้แหละครับ แต่ไม่ใช่ว่าคลื่นลมมันจะจัดทุกวันนะครับ เป็นบางวันนะครับบางวัน นะครับตอนนี้ลมเงียบแล้วครับ ดูแค่นี้ก็รู้นะครับ ไซปลากำลังกินเลยปลานะ สลิดตัวก็ใหญ่ไอโกะก็ตัวใหญ่ ปลาขี้ตังครับทางใต้เขาจะเรียกปลาขี้ตังนะ ส่วนทางบ้านเขาจะเรียก ปลาไอโกะนะครับไอโกะมีลายอย่าให้ได้โดนทิ่มนะครับ อย่าให้ได้โดนทิ่มทิ่มไปแล้วโหขอร้องขอร้อง อุ้ยอุ้ยนะครับ ผมโดนมาแล้วผมถึงเข็ดนะครับ เข็ดมากเลย นะครับไม่ตกด้วยไม่จับด้วยนะครับ จวน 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 โอ้ยนอนจังเลยเจ้าอ้วน ไม่รู้สึกรู้สาเลยเราอ่ะแหนมาแย่อีกอย่ายุ่งอย่ายุ่งเหรอ อย่ายุ่งอย่ายุ่งเหรอ ไม่ยุ่งแล้วพ่อไม่ยุ่งแล้ว นอนนอนนอน ตากลมครับเย็นสบายนะครับเจ้าอ้วน โต๊ะ เข้าคู่เลยเหรอ นี่ปลากำลังเข้าน้ำกำลังขึ้นเอาไหวไม่ไหว เอาอันนี้อะไรโอ้สลิดใหญ่ น้องแม่
สลิดสลิดสลิด
สลิดปอด นี่โอ้โหสลิดใหญ่ทั้งคู่เลยอ่ะ สวยงาม ปลาบนบ้านครับอ่ะ ไม่ว่ากันนะครับผมก็จะถ่ายทอดให้ดูว่าชีวิตวิถีคนริมน้ำของเราทำอะไรได้มั่ง นะครับกว่าจะมืดกว่าจะค่ำ เพราะว่าผมตกไม่ได้ไม่ใช่ว่าตกไม่เป็นนะครับแพ้สลิด <laughs> คนชอบตกป้าย
กินพร้อมกันเลยอ่ะ
มาฝูงนะมั่งแม่ระวังโดนเนื้อเด้อ ต้องลองครับมันต้องลอง นะครับรอ FC ทางบ้านอยู่นะครับมาเที่ยวหา นะครับมาตกได้เอาแค่มีคันชิงหลิวนะครับชิงหลิวก็ตกได้แล้วนะครับ ยินดีต้อนรับนะครับ
ปั่นไม่ได้นะมาตรงนี้ปั่นไม่ได้
<laughs> คันฝรั่งป่าไม่ได้นะครับตรงนี้มันเป็นโขดครับตีไปก็เสีย นะครับตกอยู่ข้างบ้านจริงๆนะครับหย่อนลงนี่เลย พอน้ำขึ้นแล้วไม่รู้มาจากไหนเหมือนผมถ่ายให้ลงให้ชมเวลากลางวันก็น้ำมันแห้งโคตร นะครับ โอ้สี่ตัวเกือบ ปิดท้ายไอ้นี่เลยปิดท้ายต้องปิดจุดตะกร้าเลยอ่ะสี่ตัวอย่าดิ้นสิเฮ้ยเดี๋ยวโดนมือกู FC ทางบ้านกำลังดูอยู่ไปร้องโอ้เรียบร้อยเลยนะ เดี๋ยวก็โอ้ สดจริงๆนะครับ ตลาดสดของเราเฮ้ยโดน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 ลากอีกแล้วตัวใหญ่อะโอ้ยเรียบร้อย ตัวมันใหญ่อะ
ตัวมันใหญ่จัด
เอาพันกัน <laughs> เกาหัวยิกยิกขาดเหรอเบ็ดขาดแม่
นะครับ
เบ็ดขาดโอ้เสียดายจังโอ้โหวิ่งลากเข้าไปนู่น เรียบร้อย <laughs> เบ็ดขาดมาเอาใหม่มาเอาใหม่เอาชุดใหม่ มาเอาใหม่มาเอาใหม่
อ้อหลุด
<laughs> ปลาโก้กำลังเข้ามาครับเป็นฝูงเลยเดี๋ยวต้องรอให้น้ำท่วมโขดดีๆก่อนนะครับกินดี นะครับยิ่งเย็นยิ่งกินนะครับ โขดยังเล่นน้ำอยู่เลย ตัวมันใหญ่นะวันนี้เนาะ สลิดมีตัวใหญ่ๆไม่มาเป็นฝูงเลย ใจจดใจจ่อเหมือนนกกระยางเลยอ่ะ <laughs> เหมือนนกกระยางกำลังจะจิกปลา
เขียวเหยื่อ
โดนทีนี้โดนอยู่อย่าให้กาดเด้อเลี้ยงไว้ก่อนโอ้ยมาเป็นแพเลยนู่นน่ะมาเป็นฝูงเลยตามกันมานู่นน่ะไอ้โก้ โอ้โหมาเป็นฝูงใหญ่เลยแม่
ก็นั่นน่ะฝูงนี้ฝูงใหญ่
ยกขึ้น มันเป็นชิงหลิวว่าคันมันอ่อนมันยกยากหน่อย โอ้โห นะครับมาสนุกกันครับมา ถ้าอยู่บ้านก็ยินดีต้อนรับนะครับมา
ชอบมากินตอนมืด
แต่กว่าจะได้ตกได้ก็ช่วงเย็นนะเวลาตอนนี้ก็ปลาไปเท่าไหร่แล้วเหมือนเมื่อวานเลยครับ6 โมงกว่า นะครับ6 โมง นะครับฝ่าน้ำจะขึ้นมาถึงครับ ที่พักก็ดูในช่องเอานะครับเนาะที่พัก แม่ยังไม่มีที่พักให้นะครับ ยังไม่ได้ทำหางบก่อนแม่บอกหางบก่อน <laughs> โอ้ยมาฝูงใหญ่เนาะเมื่อกี้เนาะ ตามกันมา เดี๋ยวต้องรอให้น้ำเต็มดีครับตรงนี้เป็นโขดแดงๆอยู่เลยครับนี่
เจ้า
ขอบคุณ FC ทุกท่านนะครับที่ รอติดตามรับชม นะครับแทบทุกคลิปก็ว่าได้ให้ความสนใจ อย่างมากเลยนะครับก็นี่ครับชีวิตวิถีบ้านริมน้ำของเรานะครับ ก็ยังไม่เสร็จสมบูรณ์ดีนะครับก็ยัง รอเติมแต่งสังกะสีนะครับเพราะจะเข้าฤดูหน้าฝนแล้วครับ ก็จะต่อสังกะสีเหมือนฝั่งนี้ครับ นะครับ ก็นั่งตกได้นะครับผมก็จะ คอยถ่ายทอดให้ FC ทางบ้านได้ดูกันนะครับเผื่ออยากมาเที่ยวทะเล นะครับมานั่งตกปลาจิบเบียร์ จิบน้ำเก๊กฮวยเย็นๆนะครับ เราก็ตกปลาไปด้วย เตาหม้อเรามีครับตรงนี้นะครับนั่งทำกินกันได้นะครับ สบายๆนะครับถ้าสะดวกก็จะอยู่ต้อนรับนะครับ ถ้าไม่ได้ออกทริปทะเล โดนฝูงมาเพื่อฝูงอีกแล้วนู่นน่ะมันตามกันมาแม่โกะ
ก็นั่นแหละมันตาม ก็บอกฝูงใหญ่
โอ้มันเขาละในบ้าน นี่ โอ้ยจับเองเด้อจับเองโอ้แป๊บเดียว ว้า โอ้โห ตัวใหญ่ๆทั้งนั้นครับโอ้โห6 ตัวปิดตูดเลย6 ตัวโอ้โห ใกล้มากไม่ได้เดี๋ยวโดน โดดมาทิ่มมืออีก สุดๆๆๆครับ ให้แม่บ้านกับแม่เขาตกเล่นกันไปเรื่อยๆนะครับ เดี๋ยวไปเจอกันในช่วงไลฟ์สดนะครับ